ให้เปาเลือกนี่นี่เราดูกันนะ
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว
นี่นี่เราดูนะมันมีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เราดูนะว่านิสัยอั่งเปาอะจะเลือกอันไหน มันมีของใครนะ
กินวิตามินซีด้วยหักหักครึ่งหักครึ่งก่อน
เด็ก นี่นี่เด็กติดยาเด็กติดยา
เด็กติดยา หักครึ่งก่อนอ่ะ
เอาเซี่ยวเล็กเซี่ยวใหญ่อันนี้ให้เปาเลือกนี่นี่เราดูกันนะ
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว
นี่นี่เราดูนะมันมีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เราดูนะว่านิสัยอั่งเปาอะจะเลือกอันไหน
เอ้า
เปาไม่เคยเลือกอันเล็ก ไม่เชื่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองใหม่
ไม่
เปาไม่เคยเลือกอันเล็กนี่คือเรื่องจริง
เอาไว้ใส่กระปุกนั้นเลย แต่ไม่ต้องเปิดถุงบ่อยเดี๋ยวชื้น
ฉลาดฟุดๆ
โอ้โห
เธอมาแกะให้เปามันเห็นเดี๋ยวมันก็มาดึงลงไปหรอก
ได้แค่วันละหนึ่งชิ้นนะวิตามินซีอ่ะ แล้วทำไมมือต้องถือยาไว้ด้วยอ่ะ กลมเชีย
ตาดีนะเนี่ยชิ้นเล็กชิ้นใหญ่
มันแข็งมากเลยอ่ะ
แยกตลอด คือยากนะใช่ป่ะ อืมช่วงเลยนะอั่งเปา เอ เอส เอ็ม อาร์
ทำไมต้องก้มไปเรื่อยๆด้วย
ห่วงเดี๋ยวแม่แย่ง มือเอาตูดเห็นท่าเอาตูดยองเมื่อกี้ป่ะ ทิ้งตูดอะ อืม
มันแข็งมากเลยเนาะ
ไม่ใช่บอกหูหุ่นในเปา มันแบบ เป็นฐานเจดีย์ขึ้นมาเลยอะมัน slope ขึ้นมาเลย อ้วนปุ๊ก หนูหนักถึงโลแล้วนะคะ
บำรุงหน่อย บำรุงหน่อย กว่าจะกินหมดชิ้น มันแข็งอะแม่
อันนี้ไม่ครึ่งหรอกมันหักกินมันหักแบ่งมาทางนี้หน่อยไง เลยบอกในใจเมื่อกี้รู้เลยว่าเปล่ามันต้องหยิบชิ้นใหญ่ เพราะเวลา
นี่คือ นี่คือรอให้หมดชิ้นอยู่นะ
ชิวๆอ่ะแม่
มันลิ้มรสแบบค่อยๆกินอ่ะ
บอก ฟันแทะก็แทะเหอะเมื่อยหมดแล้ว <laughs> แข็ง ก็เห็นแม่ทายไงก็เลย acting หน่อย
อ๋อ
ดูพี่กินเป็นไง
กินสู้กล้องเป็นอย่างนี้นี่เอง เมื่อยแล้วนะ หมดแล้ว